วันนี้มาเทสแบบใหม่ลายใหม่กันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามกันดูได้เลยครับ ส่วนขั้นตอนนี้ผมขึ้นทรายไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะขึ้นทีเดียว 3 ลูกเลยนะครับ ส่วนผสมของปูนขั้นตอนนี้ก็จะออกเหลวๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ
ถอยลูกถอย
อัตราส่วนผมจะใช้ปูน 2 ส่วนทราย 1 ส่วนทรายร่อนละเอียดนะครับ ส่วนปูนเป็นปูนเสือเขียวนะครับ นำปูนมาเทเคลือบทรายที่เราขึ้นไว้ เทปิดทรายให้ทั่วรอบๆ วันนี้ผมขึ้นไว้ 3 ลูก ผมก็จะเททั้ง 3 ลูกนะครับ พอเทเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเปลี่ยนการผสมปูนใหม่ โดยจะผสมปูนให้เหนียวขึ้น และอัตราส่วนปูน 1 ส่วนทราย 1 ส่วนทรายร่อนละเอียดเหมือนเดิมครับ รอบนี้ผมจะใช้ปูน 2 ตัวผสมกัน เป็นปูนเสือเขียวกับปูนนกเพชร อัตราส่วน 1 ต่อ 1 เริ่มต้นจากเทปูนด้านล่างให้รอบ จากนั้นจะใช้มือปาดปูนจากข้างล่างขึ้นข้างบน เบาๆนะครับ ใช้แบบปั่นดูองศาของกระถางก่อน ลวดลายของกระถางก็จะเริ่มให้เราเห็นแล้ว ผมก็จะทำเหมือนกันพร้อมๆกันทั้ง 3 ใบ จากนั้นผมก็จะเริ่มจากใบแรกด้วยการเทปูนจากด้านบน ให้ไหลเคลือบลงมาด้านล่าง ใช้แบบปั่นอีกสัก2 รอบ 3 รอบ ใช้ปูนปิดช่องที่ยังไม่เต็ม เติมปูนที่เป็นส่วนขาอีกรอบ เสียบแบบปั่น ปูนที่ไหลลงใช้มือปาดปูนขึ้น ผมก็จะทำแบบนี้ไล่ไปจนครบทุกใบ รอบนี้ซ้ำที่ขาอีกเพราะขายังไม่เต็ม ใช้น้ำปูนเหลวเทให้รอบเพื่อเพิ่มความรื่นในตอนปั่น ขาเริ่มเต็มแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ 3 ใบพร้อมกัน ทิ้งไว้รอปูนหมาดค่อยเจาะช่องระบายน้ำ ปั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สนใจแบบปั้นติดต่อสอบถามได้ครับ